ลูกชายทั้งสามของปิ่น เก็จมณี ค่าเทอมคนละหนึ่งล้าน ปิ่น เก็จมณีส่งลูกชายสามคนเรียน เรียกได้ว่าเป็นดารานักแสดง และนางแบบมากความสามารถที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดี สำหรับคุณปิ่น เก็จมณี ดารานักแสดงที่โลดเล่นอยู่บนเส้นทางสายบันเทิงมายาวนาน และมีผลงานสร้างชื่อเสียงมากมาย เรียกได้ว่าทำเอาโซเชียลฮือฮาเลยทีเดียว หลังรู้ค่าเทอมน้องเจ้าขุน บอกเลยว่าเรียนแค่หนึ่งเทอมต้องรวยสุดๆ กว่าจะเรียนจบหมดไปหลายล้านเลยทีเดียวค่ะ เป็นหนุ่มน้อยที่ช่วงที่ผ่านมานั้นเจอดราม่าไม่น้อยสำหรับน้องเจ้าขุน ลูกชายสุดหล่อของพ่อเจแม่ปิ่น ที่ก่อนหน้านี้มีดราม่าในรายการ นี้เจเลยจะพาไปส่องค่าเทอมของน้องเจ้าขุน นั่นก็คือเรียนชั้นมัธยมที่โรงเรียนมิวฟิลประเทศอังกฤษ โดยมีค่าเทอมละหนึ่งปอนด์ขึ้นไป หรือตีเป็นเงินไทยประมาณ สี่แสนสามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า บาท นี่แค่หนึ่งเทอมนะเนี่ย กว่าจะเรียนจบมีหลักสิบล้านแน่นอน เลิกราของคู่รักคนดังรุนแรงอย่างต่อเนื่องในแวดวงบันเทิง ให้ชาวเน็ตออกมาทายกันว่า คู่ไหนที่มีปัญหาความรัก ซึ่งบอกเลยว่าช่วงนี้มีหลายคู่มาก ที่ว่าถ้าถึงเวลาเฉลยก็คือเซอร์ไพรส์ เคสล่าสุดกับที่เพจดังออกมาให้เบาะแสว่าวันหยุดไม่ได้หยุดเนี่ย แรงมาก ยู เอฟ โอ บอกว่ายังมีอีกคู่ที่เลิกเพิ่งเซ็นใบหย่าไปหมาดๆ ขนาดลูกโต หล่อระดับเทพสร้างขนาดนี้ หัวตัวดีเวลาออกไปข้างนอกก็ยังไม่เลิก ภรรยาจับได้ก็เลยจบทันที พร้อมบอกใบ้ว่าอยากอาสาดูแลลูกชายทั้งสามให้เอง ทำเอาชาวเน็ตแห่คอมเมนต์โยงถึงนักร้องดังยุค เก้าสิบ ที่มีลูกชายหล่อขั้นเทพสามคน งานนี้ชาวเน็ตออกมาทายกันอยู่หลายคู่ และบางคู่ก็ได้โพสต์รูปคู่ เพื่อเป็นการการันตีว่าความรักยังหวานอยู่ บางคู่ก็ยังคอมเมนต์พูดคุยกันปกติในโซเชียล ล่าสุดคุณแม่ลูกสามหล่อขั้นเทพ อย่างปิ่น เก็จมณี ภรรยาของนักร้องดังเจเจตริน ลงคลิปใน ไอ จี Story อัปเดตว่าตนเพิ่งไปสักมา โดยสักนั้นเป็นลูกชายทั้งสามคน คือเจ้านายเจ้าขุนและเจ้าสมุทรเป็นภาษาอังกฤษไว้ที่กลางหลัง และยังสักคำว่าที่แปลเป็นไทยว่ารักตัวเอง นอกจากนี้ปิ่น เก็จมณียังแชร์คลิปการ์ตูนลงใน ไอ จี Story ที่มีข้อความภาษาอังกฤษระบุแปลได้ว่า ฉันไม่ได้เสียใจ แต่ฉันก็มีความสุขเหมือนกัน ตอนกลางวันฉันก็ยังยิ้มได้และขำๆไปเรื่อย แต่บางทีพออยู่คนเดียวตอนกลางคืน ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฉันรู้สึกอย่างไร และล่าสุดปิ่น เก็จมณี คุณแม่ลูกสามได้โพสต์ภาพทำอาหาร ในขณะที่สามีเจเจตรินก็เข้ามาคอมเมนต์โต้ตอบกลับเหมือนปกติ ยกให้เป็นอีกหนึ่งครอบครัวสุดยอดของวงการบันเทิง สำหรับครอบครัวของธนสิน เพราะไม่ใช่แค่คุณพ่อเจเจตริน และคุณแม่ปิ่น เก็จมณี เท่านั้นที่ฮอต ยังรวมไปถึงลูกๆทั้งสามคนอย่าง น้องเจ้านาย น้องเจ้าขุน และน้องเจ้าสมุทรด้วย ที่มีเหล่าสะใภ้มโนยื่นใบสมัครต่อแถวกันเพียบ